สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ คลิปนี้เป็นก่อนที่จะพาไปดูแปลงอ้อยนะครับที่ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะพาไปดูก่อนที่จะมาเป็นแปลงอ้อยนะครับเป็นฤดูกาลที่แล้วนะครับก็แปลงนี้แหละครับ ที่เราเก็บเกี่ยวเป็นรถบรรทุกของเรากับรถคีบนะครับที่นำอ้อยส่งโรงงานนะครับ แปลงนี้จึงเป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตอครับ นี่นะครับ เราคีบออกไปหลายเที่ยวนะครับเนื่องจากรถสิบล้อมันเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นแปลงติดกันนะครับ ทั้งสองแปลงเลยนะครับ แต่ว่าแปลงด้านหลังรถไถเนี่ยก็จะเป็นขวามือเนี่ยก็จะเป็นแปลงที่ปลูกใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูภาพ ภายหลังการปลูกนะครับ แล้วก็ เป็นภาพอ้อยตอหลังบำรุงนะครับ นี่ครับรถเราคีบออกไปแล้วนะครับ เนื่องจากรถสิบล้อเข้ามาไม่ได้ครับ
ก็ให้กำลังใจกันนะครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ ดูว่า ต้องไปดูตอนที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับว่าเขาสร้างกันมายังไงนะครับ เถ้าแก่ไร่อ้อยแต่ละคนนี่กว่าที่จะผ่านมรสุมผ่านด่านขึ้นมาได้เนี่ยมัน มันหนักหนาสาหัสกันนะครับ สร้างมรดกไว้ให้ลูก นะครับ ไม่ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับในโลกนี้ ต้องแลกต้องต้องแลกเพื่อให้ได้มาทั้งสิ้นนะครับ และไม่มีอะไรสบายด้วยครับ ลำบาก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกหักคอปลูกนะครับ เป็นแปลงที่ น้องชายเอารถ ไถ นะครับมามาหนึ่งรถมาคีบแล้วก็ทยอย ทยอยเอารถไถออกออกไป เอาอ้อยออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่ามันติดหล่มรถรถสิบล้อเข้าไปไม่ได้นะครับ เนี่ยครับแปลงนี้ก็ทั้งคู่นะครับส่วนตรงนี้เป็นเป็นอ้อยตอนะครับ เป็นอ้อยตอ ก็ปล่อยก็ไม่ได้ไถปลูกใหม่นะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นักนะครับ โดนฝนก็ฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับก็จะรอปุ๋ย น่าจะยังไม่ฝังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอ้อยใหม่เนี่ยก็ก็ฝังแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเห็นระดับที่ต่างกันนะครับ ว่าทำไมมันไม่เท่ากันเดี๋ยวมันก็เท่ากันครับ เดี๋ยวมันก็เท่ากันเพราะว่าตัวนี้ปลูก ตามหลังอยู่หลายเดือนอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะอัปเดตทุกเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น คลิปเก่าผมก็เลยผมก็มาประกบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจะให้เห็นการเจริญเติบโตอย่าง ต่อเนื่องนะครับ มันเป็นมันเป็นมันเป็นอ้อยนานะครับมันจึง ไอ มันถึงแปลงไม่ใหญ่นะครับ อ้อยที่เป็นไร่ไร่อ้อยจริงๆมันก็จะใหญ่นะครับ เราอาศัยการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ อาศัยประโยชน์จาก ตอซังข้าวนะครับ ก็อย่างที่ผมนำเสนอในหลายคลิปนะครับว่าถ้าเราปลูกปลูกปลูกพืชชนิดเดิมซ้ำๆเนี่ยนะครับ ทั้งดินทั้งตัว ตัวพืชเองนะครับ มันก็จะ ไม่โตดินก็เสื่อมอย่างอย่างมันสำปะหลังนี่ก็ ทฤษฎีเขาก็ว่ามันเป็นเลยนะครับ คือมันก็จะไม่นั่นคือแนะให้เปลี่ยนพันธุ์บ่อยๆอย่าใช้พันธุ์ซ้ำนะครับ แต่อ้อยเนี่ยเขา อ้อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ก็ก็จะหมุนเวียนพันธุ์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะไปหามาเสริม แต่ว่าเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าเขาปลูก ถ้าปลูกที่นาเมื่อไหร่นะครับเขาจะได้ ปุ๋ยจากตอซังข้าวเนี่ยเขาจะเขียว มันจะล้มหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไอ้ความที่มันงามอะครับ โตขึ้นมาสักหน่อยมันก็ล้มระเนระนาด ไอ้ความที่มันงามอะครับ คนงานก็ไม่อยากจะเข้าไปตัดละทีนี้ก็เป็นปัญหาอีกแหละก็เลือกเฉพาะหน้า <laughs> ก็เลือกเฉพาะหน้าที่ ที่จะเข้าไปตัดนะครับ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ท่านได้ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเนี่ยน้ำนะครับน้ำมานะครับ ตอนที่มีกำลังก็ ต้องสร้างไว้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าเสนอแนวคิดในทางลบมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ก็เสียเวลาท่านผู้ชมที่เข้ามานั่ง นะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ ดูว่า ต้องไปดูตอนที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับว่าเขาสร้างกันมายังไงนะครับ เท่าแก่ไร่อ้อยแต่ละคนนี่กว่าที่จะผ่านมรสุมผ่านด่านขึ้นมาได้เนี่ยมัน มันหนักหนาสาหัสกันนะครับ สร้างมรดกไว้ให้ลูก นะครับ ไม่ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับในโลกนี้ ต้องแลกต้องต้องแลกเพื่อให้ได้มาทั้งสิ้นนะครับ และไม่มีอะไรสบายด้วยครับ ลำบากนะครับ เราต้อง ใช้ความรู้ความสามารถทั้งสิ้นนะครับ ทำอ้อยก็ต้องรู้แหละว่ามัน ไม่แม้มันไม่ใช่ตำราก็ต้องจากประสบการณ์แหละครับเคยทำอย่างนี้ถ้ามันไม่มีผลแล้วมันจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้ได้ผล นะครับนี่ก็เป็นองค์ความรู้ชนิดหนึ่งนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ย้ำว่านี่เป็นอ้อยนานะครับ ได้สักสองตอสามตอโค่น่าจะรื้อแล้วนะครับ แล้วก็จะปลูกยาวดีแปลงนี้ก็น่าจะได้ ปลูกมันอีกเหมือนกันไอ้ปลูกอ้อย ปกติจะยาวลงไปนู่นนะครับ นะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับ